ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านล่ะก็กำลังอยู่กับบ้ามีกับช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม อ่าสิ่งที่พี่ที่น้องพ่อพบอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อ มันเป็นหยังล่ะพี่น้อง ในรอบปีเฮาได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เขาเอิ้นเฮ็ดปวงหยังคุณยาย เดี๋ยวสิได้รับความร่วมมือได้รับเกียรติจากน้องล่าโรยเนาะพี่น้องเนาะ น้องล่าโรย เออน้องล่า <laughs> เอาเออโอเค
ล่าโลยผู้บ่าวทางไหนสิสนใจล่าโลยเหรอวะสัน
น้อง น้องล่าเป็นผู้มาเก็บมาได้ให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวอย่าเฝ้าคนเด้อแม่นเบิดพี่น้องนั่น
ทางพุ่นนั่ง
พี่น้องว่าอีหยังเดี๋ยวไปเรื่อยๆเฮาไปเรื่อยๆอยู่ใต้ก้อนหินนี่แม่นหยังล่ะพี่น้องผมบ่าวมีบอกแล้วตั้งแต่ปีต้องได้ต้องพ่อเนาะพี่น้องเนาะ ต้องได้ต้องพ่อกันล่ะพี่น้องผม เฮ็ดปวกพี่น้องผมเอาล่าก้นน้องล่ากับน้องล่า เอาตาไอ เออดอกแรกแหกมันเอาย่ายว่าเออเออประมาณนี้แหละ ได้ไป ซ้ำนี่ซ้ำได้ซ้ำหนึ่งแล้วพี่น้องผมสบายพี่น้องผม
โอ้ยมันไม่เห็น
คอยเอาพี่น้อง
ตักเอาโหลด เออก็ทำอะไรเออ
เนี่ย
ไหน จะเป็นต้องดอกกับเป็นตะขาเหย่าเฉยเดียวละยาย
ขายาวอยู่
เหย่ากระซางเนาะพี่น้องเนาะ โสดพี่น้องผม
โสดค่ะ
โสด โสดเลยครับเด้อ
เออโสดแต่ว่ามีลูกแล้ว
โสดทางมีลูกแล้ว เอาว่ากันไป
อืม
โอ้ดังปัดโหลดบัดหนึ่งล่ะ
เนี่ย
โอ้นี่พี่น้องเอาเอาเอา
ขายาวมาก
นั่นล่ะยายว่าบ่ให้เอาสูตรจังซั่น
อืม
แม่บ่ยาย
จ้า
จะปากเนี่ย
โอ้ยดอกนี่ก็เอาลงลึก
จกลงจกลง พอแล้วแค่หานั่นละ
นี่มันว่า เนี่ย
ใส่ค่ะ โอ้ดอกนี่เป็นตะวันซ่อนพี่น้องผมอืมเอา
ข้าบอกแง่หนึ่ง
มีแต่ดอกใหญ่ๆ
ไปเอาไปฟังนั่นบาทฟังนั่นก่อน
แต่ดอกใหญ่ๆ
นั่นน่ะ
คือดอกกระตูดกระตีดผู้ให้แต่ละคุณยาย
มันอันนี้แล้วมั้ง
อยู่โคนเนาะ
มันอยู่โคน
เก็บไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมีไปเรื่อยๆให้พี่น้องได้เห็นได้เบิ่งกัน จังสี่ก็เกิดโอ้
ดอกมันไอ้นี่มั้งมันหลุดออกก่อนแมันบ่
อืม
เพราะว่ามันไอ้นี่ไง
เก็บไปเรื่อยๆพี่น้องผม เอา นั่นกระดอกมันดีนะนี่มัน
นั่นน่ะเออนั่นล่ะ
นี่บ่
อืมเอามันเอาอะไรเบิ้ลนั่นแหละ
อะไรตัว
แม่นอีหลีแหละแต่ว่ามันอันนี้
นั่นดอกหนึ่งบ่
แต่ว่าขาใหญ่ดีดีเด้
เห็ดปวกกลางเด้อพี่น้องเด้อเขาเอิ้นว่าเห็ดปวกกลาง เกิดคู่ปีอยู่มองนี่ เอา โอ้เห็นว่าพี่น้องมันสิพ่อแจงแล้ว บ่าวมีบอกแล้วว่าอดเปรี้ยวไปกินหวานพี่น้องผม ครับผม
ใหญ่มากเลย
ครับผม ครับผม นี่เดี๋ยวว่าเอาบ่นี่
แม่นอยู่บ่ล่ะ
แม่นเด้ เอา โอ้ยดินเจียนป่านนี่ก็ยัง
อืม
ทังขึ้นมาได้อยู่เนาะเห็ดปวกก็ได้
เกิดได้เซยอ่ะ
โอ้ยเป็นแต่เงินเอาพี่น้องผมมาเอาหมู่ที่มัน บาลืมหึมพี่น้อง เอา เอา
เซย
ให้พี่น้องได้เบิ่งกัน พี่น้องว่าหยังอยู่ต้นหนาพี่น้องเว้ย ให้พี่น้องได้เบิ่งกันพันสิว่าว่ามีเว้าโพดเด้ อืม เบิ่งเอาพี่น้องว่าอีหยังนี่ พูดนะ พูดนะไปเรื่อยๆพี่น้องผมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเบ้อ เป็นจังไดพี่น้องผม เป็นจังไดพุ่นก็เฮ็ดปวกล้วนๆพี่น้อง มันคือเกิดอยู่จังสี่บ้ามีกับบ่หูใจคือกันเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องผม เฮ็ดปวกล้วนๆพี่น้องเอ้ย เฮ็ดปวกล้วนๆพี่น้องผมเบิ่งเอา ได้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ สมาชิกท่านใดที่ถามหาเห็ดปวกเข้าพอแล้วพี่น้องผม พอแล้ว อันนี้พี่น้อง ครับ สวัสดีครับพี่น้องผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยพี่น้องเด้อปีนี้ได้หมู่เดียวนี่แหละพี่น้องคุณยายเพิ่นว่ามันเกิดคู่ปี
ขนาดเป็นโขนมันนะ
กระทาพี่กายเฮาก็ได้อยู่แจงหน่อยนึงแต่ว่าปีนี้ได้แจงบักใหญ่พี่น้องผมเอาพี่น้องท่านไหนบ่ได้เสียเวลาเบิ่งเพิ่นเอาเห็ดปวกซะกลับไปเอาเห็ดปวกกันพี่น้องผมกับเห็ดปวกหมู่บ่ธรรมดาแจงบักใหญ่ล่ะพี่น้องผมมื้อนี้เห็ดปวกกลางเนาะพี่น้องเนาะเอาลุย ได้รับเกียรติจากน้องล่าเนาะครับเนาะน้องล่าเจ้าอ่าแม่ค้าขาย อ่าขายอิหยังบุนี่
ข้าวโพด
เออเขา
ข้าวโพดอบเนย
เขาขายข้าวโพดอบเนยพี่น้องผม ข้าวโพดอบเนยแล้วก็เป็นอย่างเดียว โอ้แล้วก็ผลไม้ดองพี่น้องเอ้ย ผลไม้ดองอีสานบ้านไข่หนุ่ยไปใส่บุนี่ ค่อยๆก้นเด้อพุ่นกับแมนเด้อพุ่น ค่อยๆก้นเอาพี่น้องเขาติดตามไปเรื่อยๆพี่น้องผมใจเย็นๆ
มันมี
บ้ามีผ้าเบื้องทุกดอกเนี่ยพี่น้องเอ้ย
ขี้อันนี้
เป็นตะอ่อนซ้อนเนาะพี่น้องเนาะมีผู้ใดใดผู้นั้นใดผู้นี้ใดเฮาบ่เคยได้เฮาฮอก็ได้เที่ยแรกของปีพี่น้องผมแล้วก็น่าสิเป็นหมู่สุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ เอา คนให้พี่น้องได้เบิ่งกัน
ขายังไงอ่ะ
อืมโอ้ สุดยอด
ขา
ลกไว้เออนี่สองดอกนี่บ่ อืม อ่ะ สู้ไหมพี่น้องได้เบิ่งโกโก้งามๆพี่น้องผม เอา มันนี่ตรงกับมันที่ไอ้เท่าใด น้องล่า
มื้อนี้เหรอ
ครับผม
วันที่เท่าใดฮะ
เศร้าหาหรือเศร้าหกมันก็น่าสิอยู่ประมาณนี้ ยี่สิบห้าบ่
เก้าหาเหรอยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าว่าสิพี่น้องคือยี่สิบหกเอาให้แน่เด้อครับเด้อ ถ้าป้าตรงกับวันที่เท่าใดยี่สิบห้าบ่ ในซ่อง
พาป้าบ้านน้องไฮ
เบิดแล้วมั้งเนี่ย
เอ้ย มึงกระถินบ้านน้องไฮ
เอาเข้าไปพี่พี่น้องผมพุ่น อีสานบ้านไข่หนุ่ยเฮา จัดแจงเตรียมงาน
ข่อยคิดว่ามันคงมันจะบ่เห็นแล้วนะ
เอาหมดออกมา เอาเอาซุ่มนี่ก่อนแม่นบ่ ไปเรื่อยๆเด้อครับเด้อ ไปเรื่อยๆคือรถขายองค์พี่น้องเอ้ย
ใหญ่วะ
เพิ่นเอื้อนเฮ็ดปวกกลางตัว ใส่โชว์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  โอเค อืม สร้างมาเกิดอยู่น้ำจังสี่เนาะพี่น้องเนาะ สร้างมาเกิดอยู่น้ำจังสี่พุ่นนะ พุ่นนะโอ้ยขาบักใหญ่พี่น้องเลย
ขายังไง
อืม โอ้ยสุดยอดพี่น้องผมเอา ดอกนี่เกิดไปทั่วไปทีบก็มู่เป็นดอกนี่พี่น้องมาเกิดอยู่เงาชีมินคักๆเลยดอกนี่ เบิ่งนำกันไปเรื่อยๆพี่น้องผมมันเป็นสิ่งที่น่าอ่อนซ่อนเป็นอย่างยิ่งเนาะครับเนาะ
ยุปูนก็เกิดได้
อืม อยู่ในโรงเรียนคือบ่เกิดจักเทียวะ บัดเฮาก็คือจังนำหาคัก เอานี่พี่น้องผม หมูบักเดียวเฮ็ดแล้วปสิว่าบ้ามีว่าสี่หาดอกมาคุยถ้าเบิ่งพี่น้อง ถ้าเบิ่งเอาพี่น้องผม อืม
ปูน
ปูนบ่
ปูน
ค่อยๆเฮ็ดเอา
สามารถเกิดขึ้นมาได้เนาะ
แม่นเนาะ
พูดให้เขา
นี่
โอ้ยดอกนี่พี่น้องผมสวยงามตามท้องเรื่องพี่น้องเลยเอา ดอกนี้ดอกนี้
เป็นหอมด้วย
โอ้นี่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 พี่น้อง หอมคักยุ่นเหลียวแจงยุเกิดโกยกว่าชีมินเนาะ ดอกนี้แห้งสีโพดสีโพดเด้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอานี่ออกไม่สิขาดเด้
นี่ออกเนาะ
อืม อืมบู๊ยพี่น้อง ได้แบบนี้จัก
ย่างขาไง
ได้แบบนี้จักสามกระตามเด้เนาะ
ตุหมูเลยเนาะ ตุปูเลยวะ
อืม หืม โอ้ สุดยอดพี่น้องผม มาตาสีแสบคักแล้วเด้อ อืม ใส่อีกแม่นอีกบนนั้นก็ได้ยันอ่ะ
แม่น
ป้ามีคือเลียวบ่พอ
อันนี้บ่แม่นเหรอ
นี่ก็แม่นนี่เห็นบ่เนี่ย
เอา ติปีอยู่นี่พี่น้อง
เนี่ย
<laughs> เลย
อืม
นี่จะเลยตัว
โอ้นี่หวยนี่ไข่อยู่ดีหรอก
ขาใหญ่อยู่เด้เนี่ย
อ่า
เนี่ย
นั่น สุดยอดตัวละ เอาพี่พี่น้องผมบาทนี่ มีบ้ามีก็สงสัยมีเห็ดอยู่ไสมีบักอันนี้อยู่ในหันเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเอา นี่เห็นบ่มีเห็ดอยู่ไสมีบักหอยเลียอยู่หันพี่น้องผม
นู่นดาวนั้นแฮงไปอยู่ผู้เดียว
นั่น
คุณ
ใส่
คุณ บ้านผู้หญิงอยู่ผู้เดียว
เดี๋ยวก็ไปกวนเอาคือเก่า โอ้หมูนี่หมูนี่ต้องขยายพี่น้องผมหมูนี่ต้องขยาย
แป๊ะยังไปเหยียบอ้า
ออกไปแม่ปอกแป๊ก
ว มาพี่ลงมาไปแล้วพี่
ครับพี่น้องผมเอาลุย อือหือ
มีแต่ดอกงามๆหมดเนี่ย
ครับ เอาไปเรื่อยๆเบิ่งกันบ่เบื่อกันเลยที่เดียวเที่ยวพี่น้องผม ก้นไปใส่กับพ่อใต้เฮ็ดปวกพี่น้องเอ้ย สร้างมาเกิดอยู่ยังสี่บ้าวมีวาวา
อืม
ใส่
เนี่ย
โอ้เอาพี่น้อง มื้อแลงพาพี่พาน้องไปเบิ่งหมอลำบ่
หมอลำบัน
คณะอะไรอ่ะ
หมอลำมันไผได้มื้อแลงนี่
คณะอะไรคะ
หมอลำมันไผบ่ฮู้คณะแต่ว่า
รู้แต่ว่าหมอลำซิ่ง
อยู่เฮียนตะวัน อืม
เขาเฮียนในคนบอก
เฮียนไอ้เปิ้น
โอ้ ทำซิ่งสง่าเหรอ
แม่นอยู่บ่
ว่าวะ ไปบ่ไปขายบ่อย่าแอนื
อ มพี่น้องผม
ผลไม้ดองอ่ะ
สุดยอดไปเลยทีเดียวเชียวล่ะพี่น้องผมโอ้โอ้ อืมอืม เอาใส่ กระตรงกระตาไปพี่น้อง เป็นจังไดล่ะพี่น้องมันสิธรรมดาบ่พี่น้องผมนี่เอ้ยยังยังอีกยังไม่หมดแค่นี้พี่น้องเอ้ย ยังมีอีกพี่น้อง
มีได้ดอกหนึ่งเห็นบอกใหญ่ๆอยู่ผู้เดียวหรืออยู่ใต้อาจจะมีอีกหรือเปล่า
ยังมีอีกพี่น้องผมพ้นลงไปน้องล่า เอา
ขึ้นมาสอง
ขึ้นมาสองดอกซ้อนซ้อน สุดยอด หมูบักใหญ่พี่น้องผม รับรองว่าแจงนี่แจงบูดพุ่นละพี่น้องผมขันกินบ่เบิด
โอ้ยอย่าว่าอย่างนั้นงี้เลย
ว่า
ใต้นี้ก็มี
เหรอ
ยกไม่ไหว
อืม
อยู่ใต้นี้เขาก็มี
อืม
เห็นไหม
โอ้โห
โอ้พี่น้อง คุณกับแม่นเฮ็ดปวกพี่น้องผม
มาหน่วย
อืม
ลูกค้าบ่ลูกค้าบ่
บักหอยเลียกะหลายจอบสิกินเห็ดเฮา
ลูกค้าบ่ โอ้ยจอยแป๊บนึงจอยแป๊บนึง
บักหอยเลียเอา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 
ไอ้จอยมันเสียวหยัง
เอาของคุณ ลูกค้าบ่เจ๊
เอามันสุกเหรอสับ
โอเคมันสุกเราบอกเฮ้ยเฮ้ยมึงให้มันนะเด้อ
เยื่องแท้เด้กินข้าวคั่วรอสุก
ท้องอืดเด้อแม่ลูกอ่อนน่ะ
ฮอกก็หนึ่งเด้อ
สร้างว่าแท้อันที่มาโทษอีลาบ่ได้ อุ้ยนั่นน่ะโดนมึงไงมึง
โอ
เขาก็หนึ่งก็บอกเขาในแม่เยอะ
้
บอกเขาแน่หน่อย
เอากับบอสซีมเหรอ
เอาพี่น้อง เอาพี่น้องผม ฮ่า โอ้ โอ้โห พี่น้องว่าตะอ่อนซ้อนแท้ในใน เบิ่งในคลิปจังสี่ตะอ่อนซ้อนพี่น้อง
น้อยมันประตูบางแง่นึงบ่แม่นอยู่ไกลหะเออ
ไปหมอกเสีย
อ๋อ
เดี๋ยวสิบอกพี่บอกน้องเกี่ยวกับหมาตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะวู้ยพี่น้องเอ้ย
พอแล้วยายบ่มี
บาน
อ้าเอ้ย
แล้ว
ปาด
มันบานมันบาน
คลิปสิบหกนาทีสิพ่อถ่ายบ่พี่น้องเอ้ยคันแนวนี้
อืม
ไม่ได้หลายเลยอ่ะ
บักหลายพี่น้อง ก้นเอา ก้นเอาพี่น้อง
เนี่ย
เออ เออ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  ไอ้ก้นเอาก้นเอา นี่ก็แม่นเด้อนี่เห็นว่านี่ นี่ นั่น
เอาหนุ่ยเสียมไปขุดไว้ไว้อีหล่าไปขายของ
อืมบ่ได้ขายไอ้จอย
มันบ่
อ่ะ
ไอ้จอยเอา
สีแล้วเนี่ย
อันนี้เดี๋ยวมันก็เกิดอีก
มันมาเกิดดอกมืออื่น
เบิ่งไปเรื่อยๆถ่ายไปเรื่อยๆพี่น้องผมมันเป็นเรื่องที่โอ้ยแม่นแล้วเนาะ
อันนี้แมนบ่เนี่ย
แม่นแล้วนี่ก็ได้ คุณนะพี่น้องผม
เอาดอกมันเสียไปใส่
อืม
มันขาดสารอาหารแบบรุนแรง
อืมเออเออหยิบขึ้นมาทีเดียวสั่นนะ
เออดอกบานยิบบ่โรยบ่ต้องพูดออกมั้งบานแบบบานอ่ะ
ซับซับดินโลด
เออ
โอ้โห ดอกลูกคูหมดเลย
เออของเลย
นี่ซักแล้วบ่เอาอ่ะนี่บ่ได้ขายเราหมดนี่
เอาพี่น้อง
ไปให้เรา
เบิ่งไปเบิ่งกันไปเรื่อยๆเออลองนี่พี่น้องผม
ป้าดอกนี่
เฮ้
อุ
น้องเฮ็ดปวก้ตาบ
ยพี่น้องสุดยอด
ดอกนี้
น้องเฮ็ดปวก
เอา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 มา
นี่แล้วมันพอใจ
เอาซับเอา
น้องเฮ็ดปวกตาบ
เอา
เอ๊ะ
อืม เอามาเอามาให้เบิดเลยพี่น้องผมพุ่น สับมาอย่าจง สับมาอย่าจงพี่น้องผมสุดยอดเดี๋ยวเราสิสรุปให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะว่าได้ซ้ำใด อ้าวเอามาพี่น้องเลยอืมเออได้กินเห็ดปวกสมใจแล้วพี่น้องผมมื้อนี้พูดนะเอา
นี่ก็แมน
อืมแม่นก็เอามา
อืม
ดอกสุดท้ายพี่น้องเอามาแล
สุด้ท้ายท้ายสุด
ว เอาใส่ซ้ำไปให้พี่น้องได้เบิ่งกันว่าได้น้อยได้หลายซ้ำใดพี่น้องเออไปพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันทางคุณบาทนี่
ไป
อ่ะพี่น้องผมขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมผิดพลาดประการใดคำบอกคำจาเยี่ยท่าทางที่บ่สุภาพที่บอกไปว่ามีขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องผมคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่พี่น้องสุดยอดสุดยอดพี่น้องผมเบิ่งเอาสุดยอดเนาะพี่น้องเนาะครับขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องผมสุดยอด